เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม typesoul เช่นเคยเลย เจอกันอีกแล้วเจอกันบ่อยมากๆนะวันนี้ครับผมมาตามสัญญาที่ได้ให้ไว้ในไลฟ์นะครับว่าวันนี้ผมจะต้องทำ full res ให้เสร็จและแล้วมันก็เสร็จจนได้ นะครับ เรียกได้ว่าเอาตรงๆเลยนะ ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบสี่นาทีครับ ผมยังไม่ได้นอนเลยนะ ก็ฝากกด Like กดแชร์กันด้วยนะนะครับ แค่นี้ผมก็ชื่นใจแล้วนะ อดทนขนาดนี้เพื่อทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้เลยนะครับ ผมจะมาสอนทำ full res แบบ ละเอียดนะจ๊ะ โอเคไหมอ่าเมื่อพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก ดี ซี Shop ร้านขายรหัสเกมราคาถูก ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีไก่ตันขายทุกแบบราคาถูก กล่องสุ่มเผา วี สี่ งบ สี่สิบเก้า บาท สุ่มไก่ตัน เริ่มต้นแค่ หนึ่ง บาท มีรหัส All Star ไก่ เจ็ด ดาว เทพเงาชาย เจ็ด ดาว รวมถึงมีตัวละคร map ร่วมขายด้วย รับกด game pass กดผลปีศาจ rate ดี รับฟาร์มทุกอย่างในเกมราคาถูก เพจร้านมีแจกโค้ดฟรีด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงเงื่อนไขการทำ full res เบื้องต้นกันก่อนนะครับ การที่คุณจะทำ full res ได้นั้นนะครับ อย่างแรกเลย rank คุณจะต้องตันก่อน rank ตันทำยังไง คลิปที่แล้วผมบอกไว้แล้วไปดูนะจ๊ะ มาถามคือขมับเลยนะ <laughs> อ่ะโอเค หลังจากคุณ rank ตันเป็น Elite Grade นะครับ Elite Grade นะ ไม่ใช่ Semi Elite Grade นะจ๊ะ ต้องเป็น Elite เฉยๆนะ แบบนี้เลย นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นผมไหมนี่ชื่อผมอยู่นี่นะ เห็นไหม อ่ะโอเค หลังจากที่คุณเป็น Elite Grade เรียบร้อยแล้ว คุณจะสามารถเริ่ม quest ได้ทันทีอัตโนมัติเลยนะครับ ตัว quest นะครับจะแบ่งเป็นสอง stage นะ ขอบอกไว้ก่อนคุณไม่ต้องไปรับ quest ที่ไหนครับ quest จะเริ่มให้ทันทีเลยนะ นับตั้งแต่นะครับ คุณเป็น Elite นะจ๊ะ โอ้ยใครว่าแม่งกระทืบกันอยู่นั่นแหละแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยแล้วคนดูเขาก็รำคาญไง มานี่เลยมึงอะ ไปไปซะ แม่งกระทืบกันทั้งวันทั้งคืน ปรับให้เปิดเยอะ เอ้ย ปรับให้เกิดเยอะเกิน อ่ะ มาคุยต่อนะครับ ก็ถึงไหนแล้ววะเนี่ย ก็ตัว quest นะครับ จะเริ่มนับทันทีเลยนะ ตั้งแต่คุณเป็น Elite Gate คือเริ่มได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปรับ quest ที่ไหนนะ ตัว quest จะแบ่งเป็นสอง stage ด้วยกันนะครับ ขออนุญาตเปิดตัวตารางนิดนึงแล้วกัน ไม่เรียกตารางหรอกเรียกจดนะครับ จดไว้นะ นี่เลย quest นะครับ จะแบ่งเป็นสอง stage stage แรกครับ คุณจะต้องลง raid ทั้งหมด สิบห้า รอบ สิบห้า รอบตรงนี้ต้องชนะทั้งหมดนะครับ ไม่ชนะคือไม่นับ หลักการของผมง่ายๆครับ อรันคาตอนนี้เราแทบจะครองเซิร์ฟอยู่แล้วนะคุณไม่ต้องไปทะลึ่งลง raid ที่โลกอื่นนะจ๊ะ อยู่โลกนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ชนะของเราแทบจะ เก้าสิบเก้า เปอร์ นอกจากว่ามันจะเจออภินิหารดาวเหนือนะครับ วิธีลง raid ของผมมันจะเร็วมากๆเลย เพราะว่าผมใช้วิธี hop เซิร์ฟหาครับ ผมจะเปิดเข้ามาที่ตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณดูนะว่า raid เนี่ย raid ไหน ไม่ดิ เซิร์ฟไหน raid ใกล้เกิด เออแหมลิ้นลวนขออภัยนะยังไม่ได้นอนขอโทษจริงๆนะหักโหมมากไปหน่อยนะครับอ่ะเราก็ดูเลยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยตัว raid ปรับให้เกิดทุกๆครึ่งชั่วโมงของเวลาเซิร์ฟในเกมนะครับ ไม่ใช่เวลาชีวิตจริงนะ เวลาเซิร์ฟในเกมอย่างเซิร์ฟเนี้ยเปิดมา สิบ ชั่วโมงแล้ว สิบ ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบเอ็ด นาทีก็คือเหลืออีกแค่ เก้า นาที raid ก็จะเกิดแล้ว เนี่ยถ้าเป็นผมผมก็จะเข้าไปรอในเซิร์ฟแบบนี้นะ ต่อให้มันจะเป็น United States ต่อให้มันจะเป็นแคลิฟอร์เนียนู่นนั่นนี่อะไรไม่ต้องสนครับ เราเข้าไปแค่ เอ เอฟ เค เอาชนะนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟพวกนี้อ่าอลันคาจะเยอะนะครับ ยังไงก็การันตีแทบชนะทุกเซิร์ฟนะที่ผมเล่นมา สัก ยี่สิบ เซิร์ฟเนี่ยแพ้อย่างน้อยก็ ห้า เซิร์ฟนะครับ ชิวๆ ตรงนี้ก็เนี่ยอย่างเซิร์ฟเนี้ยอีก สี่ นาทีจะเกิดเราก็รีบกดคลิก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 เข้าไปโอเคไหมผมจะไม่กดไปแล้วกันนะเดี๋ยวมันต้องตัดไปตัดมาวุ่นวาย นะครับ นี่คือวิธีลง raid ที่เร็วที่สุดใน stage แรกของผม นะแต่ถึงจะบอกว่าเร็วที่สุดก็เถอะก็กินเวลาร่วมประมาณ หนึ่งถึงสอง สาม ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะถ้าไม่ใช้วิธีนี้ก็มี ห้าหก ชั่วโมงแน่นอนนะจ๊ะ ต่อมานะครับ ขออนุญาตเปิด stage ที่สองจะเริ่มทันทีเลยหลังจาก stage แรกครบนะครับ ตรงนี้ผมจะแนะนำแบบนี้แล้วกันอ่าขอบอก quest ก่อน quest แรกฮะ kill Hollow แปดสิบถึงเก้าสิบ ตัว จริงๆเนี่ยมันเป็นเลขกลมๆ แปดสิบ แต่อยากให้เผื่อๆไว้นะครับ เผื่อมัน bug เผื่อมันอะไร นะ quest ที่สองครับ kill boss หนึ่งตัวนะครับ และ quest สุดท้าย kill elite สิบห้า คนหรือ สิบห้า ตัวนะครับ ตรงนี้ผมจะแจก trick ให้ละกันของผมเองเลยทำตรงเนี้ยไม่เกินอ่าพูดตรงๆเลยนะ ไม่ถึง หนึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับ ไวมากไอ้ stage สองเพราะอะไรเพราะผมมีสูตรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ kill Hollow แปดสิบถึงเก้าสิบ ตัว ผมแนะนำให้ทำ quest นี้ก่อน เอ้ย ไม่ดีกว่า ผมแนะนำให้ kill บอสก่อนนะครับสำคัญมากเพราะอะไร ถ้าคุณตายนะครับ stage สองคุณอ่ะสมมุติว่าคุณเสร็จไปสอง quest แล้วคุณตายทำใหม่ทุก quest อ่า เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำให้คุณทำ quest ที่เสี่ยงตายมากที่สุดก่อน ผมไม่รู้ว่าเสี่ยงตายของแต่ละคนเนี่ยต่างกันไหม แต่สำหรับผมเนี่ย quest บอสเสี่ยงตายเยอะสุด เนื่องจากเป็นการร่วมกันตีบอสกับคนอื่นนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดคุณโชคดีเจอเซิร์ฟที่บอสเกิดน้อย ไม่สิคนอยู่น้อยแล้วบอสเกิดตีคนเดียวอะไรเงี้ยมันก็จะชิวๆเลยนะ เพราะผมมีจุด bug ตีมาฝากนะครับ เดี๋ยวไปรับชม footage กันสักหน่อยแล้วกันนะฮะไป
ไปหาทีมคนที่ตามใจชอบเลยครับ คนนึงแล้วก็ไปนั่งต่อ Fighting คุโด มันไม่มี Ever Garden ไม่ครับ save save ไปก่อนที่ผมยังเข้าไม่ได้เลยครับ Fighting เอ้ย มาแล้ว ยู ซี ตายแล้วพี่โอเคครับ
ได้เวลาหาจีบคนตามใจชอบ
ตรงนี้ฮะจะเป็น footage เลยที่ผมได้ทำการอัดเอาไว้ตอนที่ผมจะตีบอสคนเดียวนะ มันจะมีแท่นอยู่ตรงนี้ให้คุณขึ้นไปรอนะครับ บอสจะเกิดทุกๆ สี่สิบ นาทีนะของเวลาเซิร์ฟนะครับ ผมจะบวกให้ฟังนะ อย่างงงนะ สมมุติว่าเซิร์ฟแรกครับ ไม่เคยมีการนับเวลามาก่อนเป็น สี่สิบ นาทีบอสตัวถัดไปจะเกิดอีก สี่สิบ นาที สี่สิบ บวก สี่สิบ เป็น แปดสิบ หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาที หา อาบวกกันแล้วจะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า นึกออกไหม มันจะไปเกิดอีกทีตอน หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ นาที ไอ้เหี้ย พูดแล้วเขางงปะวะ งงไหม งงปะ เอาใหม่ อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับ บอสจะเกิดทุกๆสี่สิบนาทีนั่นคือตัวแรกนะครับตัวที่สองจะเกิดสี่สิบนาทีถัดไปตัวที่สามจะเกิดสี่สิบนาทีถัดไปเอาสั้นๆพอนะครับสี่สิบนาทีแรก ก็คือเซิร์ฟที่ ไม่เคยมีอ่าไม่เคยอ่าเพิ่งมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย คุณจะต้อง รอจนครบสี่สิบนาทีแล้วบอสจะเกิด อ่าเท่ากับว่าอะไรเซิร์ฟถัดไปนะครับคุณก็เอาสี่สิบมาบวกสี่สิบเป็นแปดสิบนะครับ หนึ่งชั่วโมงนะจะมีหกสิบนาทีนะครับนับเป็นหนึ่งชั่วโมง อ่า เอช อาร์ ปึ๊บ สี่สิบตรงเนี้ยมันก็จะบวกกันใช่ไหมปึ๊บ จากสี่สิบก็จะเหลือยี่สิบเท่ากับว่าเซิร์ฟถัดไปเนี่ย จะเกิดที่ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีเข้าใจกันหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าผมสอนคนได้ไหมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะและตัวต่อไปนะครับตัวที่สามก็จะเกิดเป็นตอนสองชั่วโมงโอเคป่ะ เก็ตไหม อ่าวิธีดูเซิร์ฟนะครับคุณก็ต้องมานั่งหาว่าเอ้ยเลขมันตรงกันไหมวะเลขมันตรงกันไหม อ่าหาที่มันตรงคุณก็ต้องบวกไปเรื่อยๆ นะครับตรงนี้ก็ต้องใช้ สูตรคณิตคิดในใจกันสักนิดหนึ่งแล้วกันผมไม่ทำตารางให้แล้วกันเหนื่อยแล้วนะ โอเคไหม ไม่ทำตารางให้โกรธไหมเนี่ย อ่ะทำให้หน่อยแล้วกันทำให้หน่อยเอาทำแบบนี้เลยทำสดอ่ะ สองสี่ศูนย์อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสาม สามจุดสองศูนย์ get ป่ะ get เนาะ อันนี้ก็จะเป็น <coughs> สี่จุดศูนย์ศูนย์ สี่จุดสี่ศูนย์ ห้าจุดสองศูนย์ แล้วก็จะเป็น หกจุดศูนย์ศูนย์อ่ะเอาไปเท่านี้พอตารางนะผมทำให้แค่นี้พอนะจ๊ะโอ้ยกระทืบกันอีกแล้วเย็ดเป็ดเอ้ย กูไม่ได้ถ่ายพอดีคลิปเนี่ยมัวแต่มานั่งตีพวกมึงเนี่ยฮะ เออสักที ทำไมจะเอาด้วยไหมไอ้ไอ้ม่วงฮะ อีสักฟาบสักฟาบไปไปไกล โอเค อ่ะ จบไปอีกหนึ่งนะอ่ะกลับมาคุยกันต่อ โอเคจบไปแล้วเรื่องบอสก็คืออันนี้พูดแค่เรื่องคิวบอสนะครับก็คือผมให้เริ่ม quest บอสก่อนนะจ๊ะโอเคไหมหลังจากนั้นนะครับพอคุณเสร็จ quest บอสผมให้ไป Hollow นะครับถ้าเกิดใครที่ทำแบบผมได้นะลองไปจัดเอาเองว่าคุณควรเริ่ม quest ไหนก่อนนะครับไม่จำเป็นต้องเลียนแบบ quest Hollow เนี่ยผมมี trick อยู่ง่ายๆเลย อ่า trick ตรงนี้ของผมเนี่ยจะเป็นการไป Society การไป Society อาจจะยากสักหน่อยนะครับผู้อาจจะต้องเปิดจอที่สองหรือหาคนเปิดประตูให้ นะครับ เพื่อไป Society หลังจากนั้นให้คุณสมัครตัวไก่นะครับ สมัครตัวไก่เปิดจอขึ้นมาเปิดได้กี่จอแล้วแต่เลยนะครับ เปิดตัวไก่ขึ้นมาสัก สองสาม ตัวนะครับ แล้วเอาไปปาร์ตี้กัน แล้วพอไปรับ quest ที่อ่าโลก Society เนี่ย มอนเนี่ยมันจะบังคับเกิดเป็น Hollow ล้วนเว้ยอ่าแค่นั้นเลย อย่างสมมุติว่าผมเอาไปสามตัวใช่ป่ะ มันจะเกิดรอบละหกตัวสิบ quest ก็ได้แล้วหกสิบเป็นไง ไวไหมไวนะสำหรับผมนะครับ คนอื่นไม่รู้นะ ผมใช้สูตรนี้นะอ่ะจบไปแล้วสอง quest เป็นไง ง่ายป่ะไอ้เหี้ยดูง่ายไปเลยนะครับ quest สุดท้ายฆ่า elite สิบห้าคน อันนี้น่าจะยากสุดสำหรับทุกคน แล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีเพื่อนนะครับ เพราะคุณจะต้องหา elite ซึ่งแม่งเราไม่รู้เลยว่าใครคือ elite วิธีแก้ของผมฮะ มาที่ Discord ของผมและหาคนที่มี Elite Gate ขอ trade คิวจากเขา แลกๆช่วยๆกัน ไม่ใช่ว่าเอาเปรียบเอ้ยมาขอค่าฟรีแล้วก็ออกดิสไปไม่เอาแบบนั้นนะครับ มาต้องมีการแลกเปลี่ยนจะให้เขาช่วย คุณก็ต้องช่วยตอบแทนเขานะครับ โอเคป่ะ ก็ไปตกลงกันเองนะ แต่เด็กในดิสผมก็คือ trade คิวกันนะครับ แลกๆกันช่วยๆกันนะครับ นี่คือ elite สิบห้า คนที่ได้มาแบบภายใน ห้า นาทีเท่านั้นเอง ง่ายมากๆนะครับ เป็นไง จบไปแล้วสำหรับการทำ stage สอง stage ของการทำ full res พอตรงเนี้ยคุณเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ คือจบแล้ว คุณเตรียมตัวสนุกได้เลยนะ หลังจากนี้จะเป็นการวัดดวงตรงเนี้ยผมมี footage ที่อัดไว้ เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับไปะโอเค ตรงนี้จะเป็น footage นะครับ ของผมตอนที่ทำเสร็จแล้วก็ให้ลงมาที่ถ้ำเมนอสนะครับ สังเกตนะว่ามันจะมีกิ่งไม้อยู่อันนึง พาดไปบน อ่าเขาเรียกอะไรล่ะ หน้าผาแล้วกัน เขาเรียกหน้าผาผมก็ไม่รู้จะเรียกอะไรนะครับ กำแพงหน้าผาเออสักอย่างนะ เพื่อให้เราเดินขึ้นไปได้ หลังจากนั้นคุณวิ่งขึ้นไปครับ ข้างในเนี้ยจะเป็นที่สำหรับนั่งสมาธิเพื่อทำการ อ่าทำ full res ขั้นสุดท้าย อ่ะ ประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้าเกิดเงื่อนไขคุณครบ เงื่อนไขคุณผ่านนะ จะมีตัวหนังสือแดงๆ ขึ้นมาบนหน้าจอ เดี๋ยวลองดูในคลิปนะ เพราะว่าตรงเนี้ยผมฝากน้องตี เพราะว่าผมไปอาบน้ำ เออ มันก็ตีให้แล้วมันนับเลขพลาดไปตัวหนึ่งนะครับ อ่า สังเกตเลยว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยผมจะนั่งนะ แล้วนั่งแล้วมันไม่ขึ้นเว้ย ผมก็เลยลองตีน้องเพิ่มอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ลองไปนั่งใหม่ อ่ะ สรุปคือขึ้นน้องผมนับผิดนะ ก็จะขึ้นประมาณนี้ หลังจากนั้นน้องผมบอกว่าพี่ให้นั่งต่ออีกประมาณ สามถึงห้า นาที ถ้า สามถึงห้า นาทียังไม่วาร์ปไป อ่า ห้องมหาสนุกแล้วกัน ขอเรียกห้องมหาสนุกนะ พี่เปลี่ยนเซิร์ฟได้เลย แปลว่าเซิร์ฟ bug นะพี่ โอเค ผมก็ตามนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเป็น footage ไปห้องมหาสนุกแล้วกันนะจ๊ะ หลังจากเข้ามาในห้องนี้แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่ามันคือนรกที่แท้จริงของเรานะ ในนี้ฮะจะมีรูปปั้นนะครับ Hollow อยู่ทั่วเลยทั่วทั้งห้อง วิธีเล่นง่ายๆครับ จิ้มมั่วๆถูกชะตาตัวไหนจิ้มตัวนั้น คิดว่าตัวไหนคือตัวจริงจิ้มตัวนั้นนะครับ เมื่อถูกคุณจะได้รับ full res ทันทีเลย ไม่ต้องสู้ไม่ต้องทำอะไรแล้วคือจบเลย แต่ในกรณีที่คลิกผิดคุณมีโอกาสเลือกใหม่อีกครั้งหนึ่งเท่ากับว่าพลาดได้หนึ่งเลือกได้สองครั้งแต่พลาดได้หนึ่งครั้ง ครั้งที่สองคือตัวเราจะระเบิดแล้วก็ต้องออกมาหาคนฆ่าใหม่โอเคไหมเพื่อทำการ reset cooldown แล้วก็กลับไปนั่งที่เดิมนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยยากมากๆ น้องผมบางคนก็ติดกันสามวันสี่วัน แต่วันนี้โชคดีนะ ผมให้น้องช่วยนะ พึ่งดวงน้องพึ่ง sense น้องให้น้องเลือกให้นะ ก็เลยได้มาเป็นคลิปคลิปนี้เลยนะจ๊ะ อ่ะ ไปรับชมกันสักนิดนึง
ลางสังหรณ์ผมไม่เคยผิด
โอ้ไม่นะ
โอเคพี่
ได้เวลาใช้ดาบคู่
ตื้อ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 
โอ้ยมีคนมาช่วยผม
แล้วมันบังอ่ะตายแล้วมาแล้วไมโซเดเวอร์ว่าอะไรไม่ทันตื้อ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 โยอืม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 
โอ้โหโอ้โห what the fuck
อ่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องNUTNGaกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วนะฮะไม่รบกวนเวลาตัวเองด้วยไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย จะตายแล้ว